ถ้าคุณคิดว่าปลาหมึกแค่ดิ้นเฉยๆ ลองดูนี่ก่อน เพราะมันไม่ใช่แค่อาหาร แต่มันคือหนวดดูดวิญญาณจากตำนานโบราณ มาดูกันว่าถ้ากินแล้วจะโดนดูดอะไรไปบ้าง Sannakji ปลาหมึกดิ้นดูดวิญญาณ
กินข้าให้ได้ถ้านายแน่จริง เมื่ออาหารแปลกๆ ไม่ยอมให้คนแดกง่ายๆ
พลังหยินหยางจากหนวดดิ้นดิ้น ข้าจะต้องได้มัน
แดกข้าให้ได้สิ ไอ้หนุ่มนิ่มๆ
โอ๊ย อะไรวะ หนวดน้ำพูดได้
ยอมแพ้ไม่ได้ ข้าต้องได้พลังหยินหยาง
พลังหนวดดิ้นก็ไหลเข้าสู่ร่างกาย
พลังหยินหยางป่วนซอย
พลังหยินหยางของข้าจงตื่น
กัดแรงไปแล้วเว้ย
เอาล่ะ พลังนี้ต้องใช้กำจัดผีในซอยหลังบ้าน ไปตายซะ ผีร้าย
เฮ้ย มึงจะเผาซอยตูทำไมวะ ไอ้เด็กเวร
ขอโทษครับ ผมจะไปปราบผี ผิดตัว
ยำ Sannakji สถานปัตตภีผี
ศึกแข่งกิน Sannakji 88 เส้น ใครชนะได้สมบัติเทพทะเล
ครั้งนี้ข้าจะชิงสมบัติเทพทะเลให้ได้
ของเด็กๆ
ใครแตะข้าฉีกนะ พวกเจ้าอยากเจอดี
หยินหยางยำรวมมิตรซอสเผ็ด
หนวดผีสิง
ไอ้หนุ่ม เอาไปสักจานไหม
โธ่เอ้ย ของกากๆ อีก เอามาก็ได้วะ
แดกอีกสิ อย่าหยุด ข้าคือหนวดผีสิงแห่งขุมนรก ถ้าไม่แดกอีก ข้าจะหลอนแกทุกคืน
บ้าไปแล้วโว้ย บ้าไปแล้ว
โอ๊ย พอเหอะ มันแสบคอ
ราชาปลาหมึกกับปูจอมวางแผน
คืนนี้แหกคุก รวมพลัง คืนนี้เราจะไปทะเล แต่ต้องจัดการไอ้เด็กนั่นก่อน
เฮ้ย ทำอะไรกันวะ <laughs> ศึกนี้ข้าชนะ
แต่เกมนี้ยังไม่จบ เพราะศึกหนวดทองคำยังรออยู่